ฮัลโหล
แคมุนส่งผิดบ้านโดนตัดคะแนนนะ
เจอไหมคะตามใช่ไหม
หนู cancel order จากที่ร้านค่ะ
กลางวันนี้กินอะไรดีอะลูกสั่งอะไรดีนะป๊าอยากกินอะไรคะ
หนูสั่งอะไรดีอะคะ
ป้ามีเกมมาให้เล่นค่ะ
ฮะเก็บเลยคะ
สั่งข้าวก่อนมาเล่นเกมอะไรตอน
อ่า
เกมสั่งข้าวนี่แหละ
นี้
ฮะ
สั่งอาหารที่ป้าอยากกินนะ
โอ้ย
มี มีสามเมนูนะเดี๋ยวให้แข่งกันสั่งสามเมนูแข่งกันสั่ง
ฮะ
อ่ะฮะ
ใครสั่งได้เอาราคาถูกสุดดีกว่าใครสั่งได้ถูกที่สุด
รวมค่าส่งด้วยไหมคะ
รวมค่าส่งด้วย
รวมค่าส่งทุกอย่าง
ใครสั่งได้ถูกสุดชนะ
เอ้
โอ้
ย
ยแม่ชนะแน่นอนแม่เป็นแบบผู้เชี่ยวชาญในการสั่งอาหาร
เดี๋ยว ใช่เดี๋ยวป้าจะมีสามเมนูนะหนึ่ง
อะอะไร
สเต็กเนื้อ
สเต็กเนื้อต้องเป็นเนื้อวัวด้วยป่ะ
สเต็กเนื้อ
เนื้อวัวสิซองก็เป็นเครื่องดื่มเป็นนมสดไข่มุก
เฮ้ย
brown sugar
บาชูก้า
โอ้ยมันแพ งนี่
ป้ามันจะถูกเลยอะเฮ้ย
เราก็หาหาให้ถูกสุดแล้ว
แล้วอะไรอีก
ถูกที่สุด
ก็เค้กช็อกโกแลตนั่น
lineman ไหมคะ
อ่ะ lineman ก็ได้น้องเครื่องน้องพิมพ์มี lineman อาจจะได้เหมือนกัน
อ่ะทีนี้แยกกันสั่งค่ะอ่ะเด็กจิ๋วไปห้อง
แล้วก็
home
เฮ้ยทำไมอะคะ
นะก็เดี๋ยว
โอเค
จะแอบดูกันใช่ไหม
เดี๋ยวรู้กัน
อ่าโอเคโอเคโอเคได้ได้
แม่เนี่ยนะปกติบ้านเนี่ยเวลาจะกินอะไรอ่ะ แม่จะเป็นคนสั่งนะ ฮะถ้าแล้วลูกจะสั่งได้ไหม
อ้าว แต่แคมูลนั้นไม่ได้เน้นของถูกไง
เออเน้นของอร่อย
นี่ร้านอะไร
มันมันมีเวลากำหนดไหมเดี๋ยวนะนะ
ไม่มีฮะนี่ร้านอะไรหาร้านอะไรอยู่ครับ
ร้าน search คำว่าชาเอ่อไข่มุก brown sugar ใช่ไหม มันก็ขึ้นมาเดี๋ยวนะ ร้านแถวแถวนี้เลยอ่ะสามสิบเก้าบาท
โอ้โห
หนึ่งแถมหนึ่งพร้อม double ไข่มุก
เฮ้ยจริงเหรอ
เฮ้ย ชื่อร้านนินชา
แล้วร้านโนเนมนี่จิ๋วจะหาเจอเปล่าวะ
ไม่เราก็ใช้ keyword เราเคยบอกเขาแล้วว่าเวลาหาอะไรให้ใช้ keyword แบบอย่างเช่นจะหาไก่ย่างไงก็พิมพ์คำว่าไก่ย่างไปเลย
อย่างแรกเอาเครื่องดื่มก่อนแล้วกันค่ะ บาชูก้า
เหมือนแคมูลเลยเขาบอกแคมูลสั่งนมก่อน
อ่ะ อ้าวจริงเหรอคะ
อ่ามีบวกค่าส่งนะอย่าลืมนะอาจจะส่งแพงก็ได้นะ
เออใช่อ่ะค่าส่งเท่าไหร่อ่ะ
บางร้านส่งฟรีไม่รู้นะ
ค่าส่งยี่สิบห้าบาทสามสิบห้าบวกยี่สิบห้าเออก็แพงนะเดี๋ยวนะ
ค่าส่งศูนย์บาทที่ถูกที่สุดในร้านค่ะ สามสิบห้าบาท
สามสิบห้าบาทค่าส่งศูนย์บาท
ค่ะ
โอเค
เฮ้ยอะไรอ่ะแม่ถูกกว่าเหรอคะ
ไม่รู้ไม่รู้
นี่อันนี้อันนี้ค่ะ หนูเห็นมันน่ากิน
ดูดู ดูน่ากินไหมเออน่ากินจะได้
เออดูน่ากินนะ
โอ้ยของจิ๋วถูกมากแคมูล
จริงเหรอ โอ้ยเดี๋ยวนะเราพยายามหาค่าส่งศูนย์บาทอยู่อ่ะเราแบบ โหพอศูนย์บาทใช่ป่ะมันก็
เดี๋ยวนี้เมนูแรกไม่ได้เหรอ
เออ brown sugar นี่มันไม่ได้ว่ามีทุกร้านแต่ถ้าชานมไข่มุกอ่ะเออเออมันจะหา หาง่ายหน่อยอ่ะ หายากมากเลยนะเนี่ย
ไม่เจอเค้กช็อกโกแลตเลย
ก็มีสิ
มันไม่เจอเจ้าเค้กช็อกโกแลต กระจกอะตัวมัน
หนูก็ search เค้กธรรมดาก็ได้แล้วหาเมนูที่เป็นช็อกโกแลตนะ
ไม่มีค่ะ มันไม่มีแค่คือหนู search แล้ว มันมีแต่แบบว่าแบบแพงๆแบบร้อยกว่าบาท
ได้แล้วชานมไข่มุกแล้วก็เค้กก็ได้แล้ว
เค้กร้านอะไร
ร้านร้านตรงบางโพเนี่ยใช่แต่ว่าไม่ได้
นี่เค้กทีละกี่บาท
สี่สิบเก้าบาทมันไม่มีถูกกว่านี้แล้วว่า
อืม
แล้ว lineman น่ะมันมีขั้นต่ำแปดสิบบาทแม่ต้องสั่งของแม่อย่างอื่นพ่วงด้วย
ฮะ อ้าวแล้วจิ๋วเขารู้ไหมอ่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ไม่สั่งอย่างอื่นพ่วงมันจะเสียเงินฟรีนะมันกดนะสมมติว่าขั้นต่ำแปดสิบบาทแล้วเธอสั่งของสี่สิบเก้าบาทอ่ะเธอก็ต้องจ่ายแปดสิบบาทนะ
อ้าว จิ๋วรู้ไหม
มันจะเขียนอยู่อ่ะแต่เขาไม่รู้เขารู้เปล่าเขาไม่เชี่ยวชาญเหมือนแม่
สเต็กหาได้แล้ว แต่ว่า
แล้วซื้อหรือยัง
ยังไม่มั่นใจ เดี๋ยวจะจะให้ดูค่ะ สเต็กเนื้อ
ไหนป้าดูรูปนี้น่ากินไหม
นี่ค่าส่งศูนย์บาทค่ะ
ได้แล้วเจอแล้ว
อะไรฮะ สเต็กเหรอ
นี่สเต็ก
ขอดูรูปหน่อย
ลดสิบบาทด้วย
ติดลบ
โปรไม่ใช่ <laughs> หมายถึงว่าราคาเต็มเท่านี้เขาเขาลดโปรโมชั่นโปรโมชั่น
อ๋อ นึกว่ามาส่งให้เราเราเราได้เงิน
อ่ะเอาเครื่องเคียงเป็นไรเฟรนช์ฟรายสปาเกตตี้หรือข้าวเฟรนช์ฟรายนะ
เฮ้ยมีเครื่องเคียงต้องแพงแน่เลย
ใช่ ไม่มีเครื่องเคียงโอ้ไม่บอกดีกว่า
หนูสั่งไม่เป็นพอพอหนูกดสั่งสเต็กแล้วอ่ะไอชานมไข่มุกมันหายทั้งที่หนูยังไม่ได้กด
ฮะ
สั่งสั่งแบบจริง ๆ เลยอ่ะก็หนูไม่รู้ว่ามันสั่งไม่เป็นนะคะ ไม่เคยสั่ง
ก็กดใหม่สิคะ
ชานมไข่มุก brown sugar เอาใหม่ brown sugar เอาใหม่
One hour later.
เจอไหมคะที่เป็นประตูกระจกเนาะ ฮัลโหล ฮัลโหล
อ่ะแคมูลส่งผิดบ้านโดนตัดคะแนนนะ
เจอไหมคะกลางใช่ไหม
ถูก cancel order จากที่ร้านค่ะ
ใช่ที่บ้านเป็นบริษัทเป็นประตูกระจกอะค่ะมีชื่อบริษัทอยู่อันนั้นอะเดี๋ยวแม่บ้านเขาจะไป
<laughs> สั่งใหม่สิ โอ้
Order is
รับค่ะ
ยแคมูลมาครบสามแล้วสิ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มีเวลาจำกัดไหมคะ
ไม่มามา
ครบละมาครบ
เขาบอกว่า cancel ทำไงอ่ะ
ฮะ
เขามันถูก cancel นะ
สั่งใหม่สั่งใหม่
เปลี่ยนร้านร้านไหนเนี่ยทำไมมัน cancel นะ
ก็อาจจะปิดหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออบางทีมันอาจจะปิดหรือว่าไปแล้วมันมี
เอานั้นร้านนั้นถูกที่สุดแล้วค่ะ
อ่าไม่รู้อ่ะถ้าไม่ได้ของนี่คือตัดคะแนนแพ้ไปเลย
แต่ว่ามันตัดบัตรแล้วมั้งเพราะว่าแม่ผูกบัตรไว้แล้วมันเด้งขึ้นมาเครื่องแม่ว่ามีการตัดบัตรเครดิตเกิดขึ้น
เออช่วยดูด้วย ถ้าเขาไม่สั่งทำไงคะมันมี complete ด้วยนะคะ
สารจังเลยอ่ะ
uncomplete นะคะก็คือ
อ๋อ complete ก็แปลว่ามาส่งแล้วมั้ง
หมี่พ่นไฟกับเค้ก
A few moments later.
อ่ะอาหารมาครบแล้วนะคะ
ครบแล้วเร็วมาก
สุดท้ายเด็กจิ๋วก็ได้ครบ
มันมาเร็วเพราะว่าเราจะสั่งจากร้านแถวๆเนี้ยบางโพบ้างอะไรบ้างแล้วแถวประชาชื่นอะไรตรงยูดีไลท์อะไรเงี้ยคือใกล้ๆหมดเลยก็เลยเร็วมากเลย
ใช่ ประชาชื่นเออ
อ่ะงัดมาทีละเมนูเอาสเต็กก่อนเลยค่ะ
อ่ะ สเต็กก่อนนะอ่ะอย่างอื่นออกไปข้างๆ
เล็ก ของหนู
สเต็ก นี่ของแม่มีเฟรนช์ฟรายด้วยนะ
อ่า
หุยของหนูมีเปล่า
เดี๋ยวจะดูหน้าตาเนี่ย
ของหนูไม่มีสเต็กเลย
ไม่มีสเต็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันอยู่ในนี้เปล่า
<laughs> ไม่มีสเต็กได้
นี
อ๋อ
ไงเรา
่
อ๋อมีมี
จัดใส่จานมาเลยมา
นี่
เฮ้ยของแม่โอเคเลย
เป็นไงเป็นไง
สเต็กหมูใช่ไหม
เนื้อ หมูเหรอ
เนื้อเหรอเนี่ย
มันไม่ใช่เนื้อนะ
ไม่ใช่เนื้อเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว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  ขอดูก่อน
เหมือนหมูถ้าผิดผิดนี่คือ
โดนหักคะแนนเหรอคะ
ในที่เขาคิดตังลงมาเขาเขียนว่าสเต็กเนื้อพริกไทยดำอ่ะ
อืม
อืม
หน้าตาดูน่ากินหอมมากหอม
เฮ้ยแคมูลนี่คือเนื้อ
อ้าวแล้วของแม่
แบบนี้แบบนี้คือเนื้อ
อ้าวแต่ว่า
แคมูล
เฮ้ยนี่มันหมูชัดๆแคมูล่
ใช
แต่เขาเขียนสเต็กสเต็กเนื้อพริกไทยดำ มันเขียนว่าเนื้อ
อ้าวไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ดูของจิ๋วดิ
ไม่ถ้าป๊าชิมแล้วมันเป็นเนื้อก็ต้องได้ผ่านนะเพราะป๊าบอกไม่นับรสชาติ
อ่ะเทน้ำมาด้วยเสียดายน้ำ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
อันนี้ของแคมูล
แต่ แต่ดูจากนะนี่ของพิมพ์ดูจากหน้าตาของน้องพิมพ์ต้องแพงกว่าแน่ๆเลยเพราะว่าทั้งเฟรนช์ฟรายและเนื้อดูพรีเมียมกว่าของแม่และแถมมีมันบดด้วย
นี่ของเด็กจิ๋ว
เฮ้ยเขาที่ราคานี้
อ่ะทีนี้มาดูราคากัน
ไง
ของแม่นะคะราคาหนึ่งร้อยเก้าบาท
หนึ่งร้อยเก้าบาท
ใช่ ทำไมอะ ทำไมอะ
ค่าส่งศูนย์บาท
ใช่ฉะนั้นจานนี้ทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าบาทค่ะ
ของจิ๋วเท่าไหร่
ของน้องพิมพ์ดูเร็ว
ของหนู ค่าส่งศูนย์บาทราคาสองร้อยยี่สิบเก้าบาท
จับจับ แพง
สองร้อยยี่สิบเก้า
แพงกว่ามากกว่าเท่าตัว
มันมีอันนึงเก้าสิบเก้าบาทค่าส่งฟรีด้วยค่ะแต่ว่าเขา
เนาะ
cancel order หนูไงคะ
อ๋อจริงเหรอ
อ๋อที่บอกว่า cancel order ไป
ไม่งั้นหนูก็คงชนะไปแล้วแต่ถ้ามันไม่ใช่เนื้อก็ไม่ได้
โธ่ เอ้ย อ่ะมากินกัน
อ่ะป้าชิม
หันหันมาให้ป้ากิน
แดงๆด้วยอ่ะ อ้ำจิ้ม เป็นไงเนื้ออยู่แล้วเนี่ยเนื้อไม่ใช่หมูดูดิ
อืม
เนื้อใช่ไหม
ใช่ไหมคะ
มันไม่รู้ว่าเนื้อหรือหมู
ไม่ไม่ป้าดูดิหมูที่ไหนมันจะเป็นแบบนี้เนื้ออยู่แล้ว
อ่ะชิมของหนูสิคะหนูขอชิมของตัวเองก่อนที่ให้ป๊าชิมแล้วกัน
อ่ะอืมอ่ะเดี๋ยวให้ป้าชิมแต่ป้าบอกว่าไม่เอาความอร่อยใช่ไหมคะ
อืม
อืม
อร่อย
ป้าเอาป้าเอาแค่ว่ามันถูกต้อง
อืม
อืม
อ่ะให้ชิมก่อน
อื ม
อืมอร่อยเลย
อ่ะแล้วเนี้ย
ไม่อร่อยเลย
อันนี้ก็ตามราคาไง
มาชิม
อ่ะชนะสรุป
เมนูแรกแม่ชนะไปหนึ่งร้อยเก้าบาทและสองร้อยยี่สิบเก้าบาทนะคะ
อ่ะเมนูที่สองก่อนเค้กมันเลย
สุดยอด เค้กก่อนเค้กก่อน
เค้กอ่ะเค้กเนี่ย
ร้านเดียวกันเลย
อุ้ยจริงเหรอ
ทำไมหน้าตามันเหมือนกันเป๊ะเลยอ่ะ
หน้าตาคือ คืออันเดียวกันเลยคืออันเดียวกันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้ว แล้วร้านไม่งงเหรอมาส่งที่เดียวกันอ่ะ <laughs>
ไม่รู้อ่ะ
เออ
ส่งสองออเดอร์
เออชื่อร้านว่า
เค้กสวีทซอฟบางโพเค้กวันเกิดบาง
ใช่เค้กสวีทร้านเดียวกัน
ร้านเดียวกัน
ราคาเท่าไหร่คะก้อนละ
ของหนูเจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาทนะคะจริงๆอ่ะเค้กอ่ะก้อนละแค่สี่สิบเก้าบาทนะของแม่สี่สิบเก้าบาทค่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอะคะ
ก็ของน้องพิมมีค่าส่งใช่ไหมยี่สิบเอ็ดบาทแต่ของแม่เนี่ยไม่มีค่าส่งเพราะว่าแม่สั่งขนมของแม่ด้วยแล้วมันถึง
ค่ะ อ้า ว
ถึงขั้นต่ำเขาก็เลยส่งศูนย์บาท
หนูไม่เห็นรู้เลย
โอ้ยแคมูล มีเทคนิคอ่ะ
อ้าว ก็เมื่อกี้แม่ถามป้าแล้วว่าถ้าเราสั่งของเราเราหักของเราออกแล้วค่าส่งไปบวกในนี้นะป้าบอกว่าได้แต่เผอิญอันเนี้ยค่าส่งไม่มี
เฮ้ยขี้โกงหรือเปล่า
ส่งฟรีเพราะสั่งครบราคาเขา
ส่งฟรีเพราะสั่งเพราะสั่งเงาะลอยแก้วของแม่มาด้วยฉะนั้นของแม่สี่สิบเก้าบาท
โอ้ยแค่คุณชนะหนูแล้วเนี่ย
แคมูลชนะ
เย้ เห็นไห บอกแล้วมันต้องมีเทคนิคเวลา
แคมูสั่งบ่อย
เขาขึ้นมาเราต้องดูอ่านอ่านงี้
อื มเอามามา
เหมือนเป๊ะ
สุดท้ายแล้วกัน
ไม่ต้องชิมนะ เหมือนเป๊ะเชเดร้านเดียวกันอ่ะ
เอามามามา ชานมไข่มุก
อ่ะอันนี้เท่าไหร่เท่าไหร่อ่ะพิมพ์สั่งอะไรมา
ชานมไข่มุกค่ะ
ฟ้าสั่งอะไร
นมสดไข่มุก brown sugar
อันนี้มัน brown sugar เดี๋ยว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 อ่านชื่อเมนูให้ดีค่ะ
นี่
Brown Sugar Bear Milk Tea
Milk tea แต่ป๊าเขาสั่งนี่นมสดไข่มุก brown sugar
เฮ้ยแต่ทำไมของหนูไม่มีไข่มุกอะคะ
เออไข่มุกก็ไม่มีเหรออ๋อไข่มุกก็ไม่มีเดี๋ยว
โดนหลอกแล้วจิ๋ว
หนูสั่งกดไข่มุกไปหรือเปล่าอ่ะเอาราคามาดูก่อนเลยดีกว่า
เฮ้ยทำไมไม่มีไข่มุก
ราคาราคา
ราคามัน ทั้งหมดเจ็ดสิบบาทเหมือนกันค่ะค่าส่งสามสิบห้าบาท
โอ้ย
อันนี้ก็ราคาสามสิบห้าบาท
ค่า อันนี้สามสิบห้าค่าส่งอีกสามสิบห้า
เฮ้ยเฮ้ยไม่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 ตอนที่หนูดูอันนี้มันค่าส่งฟรีค่ะ
เพราะว่ามันต้องสั่งขั้นต่ำเจ็ดสิบบาทไงฉะนั้นหนูสั่งแค่สามสิบห้ามันก็เลยบวกซะ
ทำไมอะทำไมอะ เขาขี้โกงหนูบอกว่า
ไม่ได้ขี้โกงหนูอ่านไม่ดีเหมือนแม่นี่ก็เหมือนกันค่าสั่งขั้นต่ำก็เจ็ดสิบบาทแล้วไอ้อันเนี้ยมันแค่ สามสิบเก้าบาทแม่อยากกินกาแฟเย็นแม่เลยสั่งกาแฟเย็นมาด้วย ฉะนั้น
ยอมแพ้
ค่าส่งแม่เหลือสิบสองบาทค่าส่งแม่สิบสองบาทอันนี้อีกสามสิบเก้าบาทนะ บวกสิ
จะบวกทำไมใครหมดชนะไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวจะบุกทำไมยังไงหนูก็ผิดอยู่ดี
ห้าสิบเอ็ดบาทอันนี้
เด็กจิ๋วผิดผิดเลยไม่มีไข่มุกไม่ใช่นมสด
เอ้
brown sugar ไม่ใช่อะไรเลย
ยป๊าป๊า เขาโกงหนูหนูกดไปแล้วว่าเอาไข่มุก
เอาเอางี้
แต่มันไม่นมสด brown sugar อย่างนี้
ถึงแม้มาถูกก็แพงกว่าเพราะแม่ห้าสิบเอ็ดบาท
เออจริงด้วย คนคนเฮ้ยหรือว่ามันอยู่ข้างใต้ไข่มุก
ดูสิ ไม่มี
มี
ไม่มี
มีนี่
อันนั้นมันหลอด
อ๋อ
<laughs>
สรุปนะคะแม่ชนะสามเมนูรวดเลยอย่ารีอ่านมาแข่งกับแม่คราวหน้านี้เดี๋ยวป๊ากับแม่เอาไหม
เฮ้ย
เอ้ยเออเออเออ
จะมาไม่เคยสั่งเหมือนกัน
ป๊ากับแม่แข่งกัน
เออ
ไปให้แม่เป็นเลขาตลอด
อ่ะ จริงป่ะอ่ะงั้นนี่ก็เป็นอาหารกลางวันของเรานะคะเดี๋ยวขอทานข้าวกลางวันกันก่อนนะคะ
อืมอร่อย
อร่อยใช่ไหมนี่ชื่อร้านอันนี้นะชื่อร้านนะไม่เคยกินเลยเดี๋ยวเดี๋ยวขอโฆษณาอร่อยเหรอโฆษณาให้เขาหน่อยได้ไหม
อืม เฮ้ยอร่อย อืม อร่อยมาก
ชื่อร้านว่า Small Dog Milk Tea
ขโมยด็อก มิลที
Small Dog
อยู่แถว
<laughs> ชื่อน่ารักมาก
อุ้ย
บ้านเราเนี่ยเหรอ
อยู่
อร่อย
อยู่บางบางซ่อนเอออยู่ตรงนี้เองไม่ไกลค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์บ๊ายบายราชินีแห่งการสั่งอาหาร
<laughs>